I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มอยเซ่ไกเซโดนะครับยืนยันไม่สนใจย้ายซบลิเวอร์พูลแม้ว่าตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับลิเวอร์พูล มอยเซ่ไกเซโดนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของไบรตันก็ออกมาให้สัมภาษณ์สยบข่าวลือทุกอย่างพร้อมพูดถึงอนาคตของเขาต่อจากนี้ท่ามกลางความสนใจของลิเวอร์พูลซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมานะครับว่าไม่มีความคิดที่สนใจจะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์แต่อย่างใดแม้ว่าก่อนหน้านี้สื่อหลายสำนักต่างพยายามที่จะตีข่าวเชื่อมโยงตัวเขากับลิเวอร์พูลมาโดยตลอดแต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นตัวของเขายังไม่เคยได้รับข้อเสนอใดๆจากทางลิเวอร์พูลเลยแม้แต่ครั้งเดียวและถ้าจะมีเพียงแค่การโทรศัพท์มาพูดคุยแบบสั้นๆเท่านั้นนะครับ และถ้าจะมีก็มีแค่การโทรศัพท์พูดคุยกันแบบสั้นๆเท่านั้น โดยในการนี้นะครับมอยเซไกเซโดได้ก้าวขึ้นมาเป็นกองกำลังหลักให้กับไบรตันแบบเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่กองกลางคนเก่งอย่างอิฟบิซูมาย้ายไปค้าแข่งกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และการก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงแบบถาวรได้แล้วนั้นตัวของไกเซ่มอเซโดก็ได้สร้างความประทับใจให้กับกองเชียร์ไบรตันและผู้จัดการทีมเกรแฮมพอตเตอร์เป็นอย่างมากถึงขนาดที่กุนซือรายนี้ออกมาสัมภาษณ์ว่าตัวของคนนั้นได้ลืมอิฟบิซูมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดศูนย์หน้าชาวเอลกวาดอร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Sections Live นะครับโดยเขายืนยันหนักแน่นว่าในตอนนี้ผมกำลังมีความสุขมากที่ไบรตันและข่าวที่เชื่อมโยงกับการย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรอื่นนั้นไม่เคยอยู่ในหัวสมองของผมเลยตอนนี้ผมไม่ต้องการย้ายไปค้าแข่งกับทีมไหนนอกจากไบรตันและตัวของผมนั้นจะทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมของผมนั้นประสบความสำเร็จให้ได้ในฤดูกาลนี้แต่ที่นั้นทางสื่อหลายสำนักก็มองว่ามอยเซไกเซโดไม่ได้ตอบว่าจะมีโอกาสย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลเพียงแต่ว่าณตอนนี้ตัวหลักของนักเตะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้ตัวของนักเตะรายนี้ตั้งใจที่จะโฟกัสแค่ผลงานในสนามกับไบรตันเท่านั้นส่วนเรื่องอนาคตต่อจากนี้น่าจะมีการตัดสินใจอีกครั้งเมื่อตลาดครั้งต่อไปเปิดทำการแต่สำหรับตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลถือได้ว่าเป็นสโมสรที่ตัวของมอยเซไกเซโดไม่ต้องการนะครับแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันถ้าหากลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอที่จริงจังเข้าไปที่ไบรตันซึ่งเชื่อได้ว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน เพราะไม่มีนักเตะคนไหนนะครับที่ไม่อยากลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและลิเวอร์พูลก็มีลุ้นแชมป์รายการนี้เกือบทุกปีนะครับ เจอร์เก้นคล็อปอัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะลิเวอร์พูลก่อนเกมดวลกับนาโปลีข่าวร้ายก็คือเคอร์ติสโจนบาดเจ็บซ้ำอีกแล้ว เจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลนะครับออกมา confirm อาการบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมของเคอร์ติส โจนส์ทำให้กองกลางรายนี้จำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลาพักรักษาตัวเพิ่มเติมอีกสักระยะแต่ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตัวของเขานั้นกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะครับแถมหลายฝ่ายก็มองว่าเคอร์ติส โจนส์กำลังจะได้รับโอกาสในเกมที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนนาโปลีในค่ำคืนนี้อีกด้วย โดยทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ในงานแถลงข่าวเตรียมความพร้อมก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกโดยอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บในช่วงก่อนหน้านี้โดยกล่าวว่าติอาโก้ อัลคันตารากลับมาฝึกซ้อมได้แล้วและเขามี2 session กับเราตอนนี้เขาดูดีมากๆและฟิตสมบูรณ์เต็มที่ไม่แน่ว่าผมอาจจะส่งเขาลงสนามในเกมพบกับนาโปลีในคืนนี้เลยหรือไม่ก็เขาจะได้ออกสตาร์ทแน่ๆในเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ แต่สำหรับอาการบาดเจ็บของกัปตันทีมจอร์แดน แฮนเดอร์สันนั้นถือว่าน่าเป็นห่วงพอสมควรเขามีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อโคนขาทั้งด้านหลังและทีมแพทย์ก็ยืนยันว่าแฮนเดอร์สันจะต้องพักรักษาตัวอย่างน้อยถึง3สัปดาห์ดังนั้นเราน่าจะได้เห็นเขากลับมาลงสนามอีกครั้งในช่วงพักเบรกทีมชาตินุ่นเลยนะครับ และเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงเหตุผลว่าทำไมเคอร์ติส โจนส์ถึงไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองในเกมเสมอกับเอเวอร์ตัน 0-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั้นทางบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลก็ตอบกลับไปว่าเคอร์ติส โจนส์มีการบาดเจ็บที่น่องในช่วงเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ในเดือนกรกฎาคมและเราก็คาดการณ์กันว่าเขาจะกลับมาได้ตั้งแต่เกมพบกับนิวคาสเซิลเขากลับมาฝึกซ้อม session กับเราได้แค่2ครั้งและเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาแต่ท้ายที่สุดแล้วตัวของเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บซ้ำที่เดิมอีกแต่สุดท้ายแล้วตัวของเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บซ้ำอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นบริเวณหน้าแข้งแม้ว่ามันจะเป็นอาการบาดเจ็บที่ไม่รุนแรงมากนักแต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้ตัวของเขานั้นไม่มีชื่อติดอยู่ในทีมของเราไปอีกหลายสัปดาห์และณตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าเขาจะพร้อมกลับมาลงสนามได้อีกครั้งเมื่อไหร่และสุดท้ายในรายของฟาบิโอ คาวิโยที่ได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อในเกมพบกับเอเวอร์ตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและเท่าที่ผมรู้มานั้นคาวิโยมีกล้ามเนื้อขาที่มีขนาดใหญ่ดังนั้นหากได้รับบาดเจ็บมันจะส่งผลหลายจุดบริเวณที่น่องของเขาและเขาไม่มีส่วนร่วมในการฝึกซ้อม session ใดๆกับลิเวอร์พูลทั้งนั้นในช่วงที่ผ่านมาแน่นอนว่าเขาจะไม่มีชื่อในเกมพบกับนาโปลีแต่สำหรับเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ผมมองว่าเขายังมีลุ้นแต่ก็ยังยืนยันไม่ได้ 100% ว่าเขาจะได้ลงเล่นหรือไม่ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดของนักเตะลิเวอร์พูลจากปากของเจอร์เก้นคล็อปในงานแถลงข่าวและดูเหมือนว่าทีมของเรานั้นกำลังจะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งในเร็วๆนี้แต่ที่น่าเป็นห่วงณตอนนี้ก็คือรายของอเล็ก อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนและนาบีเกตาและเคอร์ติส โจนส์นะครับที่ไม่รู้ว่าจะหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาลงสนามได้อีกครั้งเมื่อไหร่กันแน่นะครับ เจมส์เพียรยืนยันเบนฟิก้าสนคว้าตัวนัทฟิลิปไปค้าแข้งในลีกโปรตุเกสในช่วงท้ายตลาดการซื้อขายนักเตะ เจมส์เพียรนะครับสายข่าวที่มีความน่าเชื่อถือของเดอะแอตแลนติกก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าสโมสรเบนฟิก้ากำลังใช้ความพยายามเป็นอย่างมากที่จะดึงตัวนัทฟิลิปกองหลังจอมโขกของลิเวอร์พูลไปค้าแข้งในลีกโปรตุเกสในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะแต่ลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธดีลการซื้อขายในครั้งนี้ไปเป็นที่โหลแล้วเพราะต้องการที่จะเก็บกองหลังรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปเพราะไม่มั่นใจกับแผนกองหลังของทีมในเวลานี้ว่าจะมีนักเตะคนไหนได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมต่อจากอิบราฮิมาโกนาเต้และเจอมาติปหรือไม่โดยล่าสุดนะครับทางด้านของเจมส์เพียร์สก็ได้ออกมาย้ำอีกครั้งนะครับว่าในตอนนี้สโมสรเบนฟิก้ายังคงไม่ลดละความพยายามในการคว้าตัวนัทฟิลิปเข้าสู่ทีมโดยพวกเขาได้ทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวกองหลังชาวอังกฤษรายนี้มาที่ลิเวอร์พูลอีกครั้งหลังจากที่ณตอนนี้ตลาดการซื้อขายนักเตะลีกโปรตุเกสยังไม่ปิดทำการและนัทฟิลิปสามารถย้ายทีมได้แต่ทีนั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าเบนฟิก้านั้นได้ยื่นข้อเสนอจำนวนเท่าไหร่มาให้กับลิเวอร์พูลพิจารณารวมไปถึงยังไม่มีคำตอบใดๆออกมาจากฝั่งลิเวอร์พูลในเรื่องนี้อีกด้วยนะครับโดยการนี้ทางเจอร์เก้นคล็อปนะฮะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไปครั้งหนึ่งแล้วว่าตัวของคนนั้นไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวนัทฟิลิปออกจากทีมแต่อย่างใดและต้องการที่จะเก็บกองหลังในวัย 25 ปีรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปเพราะเชื่อได้ว่านัทฟิลิปน่าจะมีประโยชน์กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้หลังจากที่ตัวของเจอร์เก้นคล็อปประเมินว่ามีความเป็นไปได้ที่ในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะประสบปัญหากับผู้เล่นได้รับบาดเจ็บอีกครั้งดังนั้นการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้เอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆด้วยการเก็บนัทฟิลิปเอาไว้กับทีมต่อไปนั้นถือได้ว่าเป็นการการันตีว่าลิเวอร์พูลจะไม่เจอปัญหาวิกฤตกองหลังได้รับบาดเจ็บเหมือนกับช่วงปี 2020 อีกแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของโรเจอร์สมิธผู้จัดการทีมเยอรมันของเบนฟิก้าก็ออกมายอมรับว่าตัวของเขานั้นชื่นชอบในฝีเท้าของนัทฟิลิปเป็นอย่างมากหลังจากเคยเห็นฟอร์มการเล่นของกองหลังลิเวอร์พูลรายนี้มาแล้วหลายครั้งในช่วงที่ตัวของเขานั้นย้ายไปค้าแข่งกับสตุตการ์ดแบบยืมตัวในปี 2019 ถึง 2020 และตอนนี้ตัวของเขานั้นก็อยากร่วมงานแบบจริงๆจังๆกับนัทฟิลิปที่เบนฟิก้าสรุปก็คือทางเบนฟิก้ากำลังให้ความสนใจนัทฟิลิปเป็นอย่างมากนะครับในตอนนี้แต่ทางลิเวอร์พูลยืนยันชัดเจนแล้วว่าไม่ขายนะฮะ แค่เสมอไม่เอาสปาเลติโวนาโปลีหวังโค่นลิเวอร์พูลหวังดับหงแดง ลูซาโนสปาเลตินะครับกุนซือนาโปลีประกาศชัดไม่หวังแค่ผลเสมอในการดวลกับหงแดงลิเวอร์พูลวันพุธนี้แต่รับการเจอหงแดงจำเป็นจะต้องเล่นให้ท็อปฟอร์ม ลูซาโนสปาเลตินะครับเฮดโค้ชนาโปลีเปิดเผยว่าคาดหวังถึงชัยชนะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มเอนัดแรกที่ทัพอัสซูล่านาโปลีมีโปรแกรมเปิดรังสตาดิโอนดิเอโกอาร์มันโดมาราโดน่าดวลกับลิเวอร์พูลยอดทีมจากอังกฤษในวันพุธที่ 7 กันยายนนี้ ถึงแม้ชื่อชั้นของนาโปลีดูบัลลังก์ลิเวอร์พูลพอสมควรแต่สปาเลติไม่หวังแค่ผลเสมอหลังจากที่นาโปลีเพิ่งโชว์ฟอร์มแจ่มบุกเชือดลาซิโอ 2-1 ในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ 3 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ถ้าเราตั้งใจเล่นเพื่อผลการแข่งขันแบบนั้นมันก็เท่ากับเป็นการกำจัดฟอร์มการเล่นของเราจากเกมล่าสุดยอดกุนซือชาวอิตาเลียนในวัย 63 ปีกล่าวหลังถูกถามว่าพอใจกับผลเสมอในการเจอกับลิเวอร์พูลหรือไม่เรารู้ว่าลาซิโอเต็มไปด้วยนักเตะชั้นยอดแต่เราก็บุกไปถึงกรุงโรมด้วยความตั้งใจที่จะเอาชนะถึงแม้รู้ดีว่ามันจะไม่ใช่เกมที่ง่ายก็ตาม เราได้กลับมาเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งและกำลังจะได้เจอกับหนึ่งทีมที่สุดยอดของทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้แต่เราก็ต้องการโชว์ฟอร์มให้ได้ตามมาตรฐานของเราเช่นเดียวกันเราไม่ต้องการลงไปเล่นในสนามเพื่อได้รับคำสรรเสริญเยินยอแต่เราต้องการชัยชนะเหมือนกับตอนที่เราได้ประตูที่2ในเกมพบกับลาซิโอผมเปลี่ยนผู้เล่นตัวรุกลงไปอีกถึง2คนก็เพื่อหวังทำประตูที่3เมื่อคุณเจอกับทีมอย่างลิเวอร์พูลคุณจำเป็นจะต้องเล่นให้ได้ตามมาตรฐานจริงๆพวกเขาผ่านบอลกันเร็วมากระหว่างเซนเตอร์แบ็กกับฟูลแบ็กพวกเขาจะพยายามกดหัวคุณให้จมน้ำเราจะพยายามดันสูงพวกเขาก็จะโยนบอลยาวหากเราตั้งรับต่ำพวกเขาก็เล่นทางด้านกว้างไปให้สุดเส้นหลังและตัดบอลเข้ากลางพวกเขามีความเชื่อมั่นในการเล่นสูงมาก อันตรายเตือนแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่าเดินทางไปเมืองนาโปลีเดอะค็อประวังไว้ให้ดีลิเวอร์พูลนะครับออกโรงเตือนแฟนบอลของตัวเองให้อยู่แต่ในโรงแรมอย่าพยายามไปไหนมาไหนคนเดียวในเมืองเนเปิลก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่หงส์แดงมีคิวบุกไปบู๊กับนาโปลีในวันพุธนี้ลิเวอร์พูลนะครับแสดงความเป็นห่วงเป็นใยถึงสวัสดิภาพและความปลอดภัยของกองเชียร์โดยแถลงเตือนว่าอย่าออกนอกโรงแรมหากไม่จำเป็นและไม่ควรออกไปเตร็ดเตร่ในเมืองหากไม่หวังตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ กองเชียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลที่เดินทางไปเมืองเนเปิลนาโปลีก่อนเกมควรดื่มกินที่โรงแรมเท่านั้นเราขอแนะนำด้วยว่าห้ามสวมเสื้อทีมออกไปข้างนอกเด็ดขาด เว็บไซต์สโมสรหงส์แดงโพสต์ในทวิตเตอร์เมื่อวันที่ 6 กันยายน แฟนบอลไม่ควรออกไปท่องสถานที่ต่างๆและสมควรหลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอกตามลำพังเราขอแนะนำให้คุณหลีกเลี่ยงในย่านใจกลางเมืองหากคุณเลือกที่จะไปโปรดระวังว่าคุณอาจจะเป็นเป้าหมายของโจรขโมยหรือถูกทำร้าย ยุทธการลับหงส์แดงซาลาลุยต่ออาตูมิลุนสองไลอัพลิเวอร์พูลบุกรังนาโปลี 11 แข้งหงส์บูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คาดการณ์ 11 ตัวจริงของหงส์แดงลิเวอร์พูลเกมเยือนนาโปลีประเดิมถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเชื่อ 3 ประสานในด้านหน้ายังคงเป็นโมซาลาห์ ดาวินนูเยสและหลุยส์ดิอาซขณะที่อาตูเมโลกองกลางตัวใหม่ ต้องลุ้นจะได้ออกสตาร์ทหรือไม่ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะนำทัพหงส์แดงประเดิมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A ฤดูกาล 2022-2023 ด้วยการออกไปเยือนนาโปลีทีมแกร่งจากศึกกัลโชเซียอิตาลีในค่ำคืนวันพุธที่ 7 กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทยคือ 2:00 นนะครับเกมนี้เจอร์เก้นคล็อปจะหมดสิทธิ์ใช้งานอิบราฮิมาโกนาเต้และจอร์แดนเฮนเดอร์สันแต่ก็ยังมีข่าวดีที่เตียโกอาคันโตรากลับมาลงสนามได้แล้วโดยคาดการณ์ว่า 11 ตัวจริงในเกมดวลกับนาโปลีคงมีไลน์อัพแบบนี้ ผู้รักษาประตูจะเป็นอาริซูมิเกอร์ อาริซูมิเกอร์นายทวารมือหนึ่งชาวบราซิลจะได้ลงเฝ้าเสาต่อไปอย่างแน่นอน กองหลังเทนส์อเล็กซานเดอร์โน เจลมาติฟเวอร์กิลฟานไนแอนดี้โรเบอร์สันเทนส์อเล็กซานเดอร์โนจะลงประจำการทางแบ็คขวา ส่วนฝั่งซ้ายเป็นแอนดี้โรเบอร์สันลงแทนคอสตาสมิการที่ได้ออกสตาร์ทเกมเสมอกับเอเวอร์ตัน 0-0 ขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กเวอร์กิลฟานไดจะเล่นร่วมกับเจลมาติฟที่ได้กลับมาเป็นตัวจริงแทนโจโกเมสหลังกองหลังร่างโยงกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว กองกลางฟาบิโอ ฮาวิเอเลียตและเจมส์มินเนอร์ ฟาบิโอจะยืนในตำแหน่งหน้าต่ำคอยตัดเกมคู่แข่งอยู่ทางด้านหลัง ส่วนฮาวิเอเลียตและเจมส์มินเนอร์หลังเป็นที่คาดการณ์ว่าเจอร์เกนคล็อปจะยังคงไม่รีบร้อนส่งเตโกอาคันโทราคืนตัวจริง ส่วนอาตูเมโลกองกลางคนใหม่มีลุ้นได้โอกาสลงเล่นเช่นเดียวกัน กองหน้าโมเมซาร่า ดาวินนูนเยส ลุยดิอาร์ตเจอร์เกนคล็อปน่าจะยึด3ประสานตัวจริงจากนัดเสมอกับเอเวอร์ตันโดยให้โมซาร่ายืนทางขวา แม้ช่วงหลังฟอร์มตกก็ตาม ส่วนลุยดิอาร์ตนะครับคอยกระชากลักเลื้อยทางด้านซ้ายเหมือนเดิมขณะที่ดาวินนูนเยสยืนหน้าเป้า โดยมีดิโก้โชตาและโรเบโต เฟอร์มิโนพร้อมรับบท super sub นะครับ กูรูยกประเด็นสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก เจมี่โอฮาร่านะครับอดีตนักเตะของแอสตันวิลล่าและเป็นกูรูฟุตบอล เชื่อว่ามีปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามการรายงานจากทอล์กสปอร์ต หงส์แดงนะครับออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ด้วยฟอร์มการเล่นที่กระท่อนกระแท่นจากการชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ 1 มี 9 คะแนนรั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนน ซึ่งตามหลังจากฝูงอย่างอาร์เซนอลที่มี 15 คะแนนอยู่ถึง 6 แต้ม ในขณะที่แมนเชสเตอร์แชมป์เก่าแม้นัดล่าสุดจะเสมอแอสตันวิลล่าแต่พวกเขาก็เก็บได้ถึง 14 คะแนน เท่ากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ เจมี่โอฮาร่าก็ได้พูดถึงการลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลโดยเขาชี้ให้เห็นถึงสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมเจอร์เกนคล็อปฟอร์มตกอย่างน่าใจหายจนหมดลุ้นแชมป์ตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาล ทุกทีมกำลังไล่ล่าแมนเชสเตอร์แต่ผมมองว่าปีนี้ลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่จะลุ้นแชมป์กับใครได้อีกแล้ว ด้วยการบาดเจ็บที่กำลังทำร้ายพวกเขาอยู่ณตอนนี้ การเสียติอาโก้คือการสูญเสียครั้งสำคัญของทีม และผมก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะมีมิดฟิลด์ที่มีฝีเท้าดีพอๆกับติอาโก้เหมือนกันเมื่อปีก่อน ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้และเราก็ได้เห็นกันอย่างชัดเจนแล้ว ก็คือการเสียซาดิโอมาเน่ไป พวกคุณสามารถพูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับการเข้ามาแทนที่ของลุยดิอาร์ตแต่เขาก็ไม่เคยทำได้ในระดับเดียวกับมาเน่ที่ทำเอาไว้เลย บางทีมาเน่อาจจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลซาร่าคือตัวจบสกอร์ที่ดี เขาทำสิ่งที่ไม่ธรรมดา แต่ตลอด 90 นาทีคุณก็ได้เห็นมาเน่ทำทุกอย่างเพื่อทีมทั้งตอนที่มีบอลและไม่มีบอลเขาน่าทึ่งมากๆ เขาดึงศักยภาพของนักเตะที่อยู่ข้างๆเขาออกมาได้อย่างมากมาย ผมคิดว่าก็คือการสูญเสียครั้งสำคัญของลิเวอร์พูลด้วยความที่เสียนักเตะที่ดีที่สุดไป อดีตแข้งเชื่ออาการบาดเจ็บหนักส่งผลให้เวอร์กิล ฟานไดค์ฟอร์ม drop ลงไป เดนนี่เมอร์ฟี่นะครับอดีตนักเตะคนดังของหงส์แดงลิเวอร์พูลเชื่อว่าอาการบาดเจ็บหนักเมื่อ 2 ปีก่อนเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เวอร์กิล ฟานไดค์ปราการหลังชาวฮอลแลนด์มีฟอร์มการเล่นที่ดูตกลงไปมากพอสมควร ตั้งแต่เปิดฉากฤดูกาล 2022-2023 เป็นต้นมาฟานไดค์ก็ถูกวิจารณ์ถึงมาตรฐานในการเล่นที่ไม่สามารถช่วยทีมได้เท่าที่ควร จนมีส่วนร่วมที่ทำให้ทีมหงส์แดงถูกคู่แข่งเจาะตะข่ายไปแล้วถึง 9 ประตูจากการลงสนามแค่ 6 นัด โดยในประตูที่ทีมเสียไปฟานไดค์ก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักนั่นคือเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตัวเขายืนนิ่งไม่เข้าไปบล็อกลูกยิงจาดันเชนโซจนทำให้ทีมแพ้ไปในที่สุดทั้งนี้นะครับแดนนี่เมอร์ฟี่ก็เดินมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุสำคัญที่ทำให้ฟานไดค์มีฟอร์มการเล่นที่ drop ลงไปโดยเขากล่าวว่าผมว่ามาตรฐานของเวอร์กิล ฟานไดค์ดูตกลงไปนะ ก่อนหน้าที่เขาจะเจ็บเขาก็เป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกเท่าที่เราควรเห็นกันแต่หลังจากนั้นเขาก็เจ็บหนักแม้ตอนนี้เขากลับมาลงสนามได้แล้ว แต่ในเรื่องของสภาพจิตใจผมว่าเขาดูไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่จะเห็นได้ชัดเจนบางครั้งเขาก็เลี่ยงที่จะใช้ร่างกายปะทะ ผมเคยเล่นกับนักเตะที่เคยเจ็บมาก่อนแบบนี้ผมเข้าใจว่าเขาไม่อยากกลับไปเจ็บเหมือนเดิมอีกแล้วและการที่จะกลับไปสู่จุดเดิมเป็นเรื่องที่ยากณตอนนี้เพราะเขาสร้างมาตรฐานไว้สูงมาก กูรูชี้โรโบขาดมาเน่ก็แทบขาดใจแพทเนวินนะครับนักวิเคราะห์จอมเก๋าพูดถึงผลงานของแอนดรูว์โรเบอร์สันแบ็กซ้ายสายบวกของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ว่าไม่ได้ขี้เหร่จนออกทะเล แต่พอต้องขาดคู่หูรู้ใจทางริมเส้นทางกลับซ้ายอย่างซาดิโอมาเน่อะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิม โรเบอร์มาเน่คือแกนหลักทางฝั่งซ้ายที่ช่วยผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปพิชิตความสำเร็จมาแล้วในทุกรายการกระทั่งกองหน้าในวัย 30 ปีเลือกย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ๆกับไบเยิร์นมิวนิกในช่วงเปิดซีซั่นนั่นทำให้กัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ต้องเปลี่ยนเพื่อนร่วมทีมเป็นหลุยส์ ดิอาซซึ่งตอนนี้ก็ยังจับทางกันไม่ค่อยได้ไหนจะเป็นกองกลางทางฝั่งซ้ายในระบบ 4-3-3 ที่สลับหน้าเล่นเกือบทุกเกมจึงไม่แปลกใจเลยโดยภาพรวมของโรเบอร์สันจะเงียบลงจากปีก่อนๆแถมเมื่อสุดสัปดาห์ก็เสียตัวจริงกับคอสตาสซามิการ์ดแอนดี้โรเบอร์สันคือหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญของความสำเร็จของสโมสรลิเวอร์พูลอดีตปีกเชลซีเอเวอร์ตันเก่ากับกอสเวอร์เนอร์สปอร์ตเมื่อนั้นมีส่วนร่วมกับประตูและอาซิสต์แม้ฤดูกาลนี้ดูโตลงไปแต่ไม่ถึงขั้นฟอร์มแย่ที่ผ่านมาประสานงานเข้าขารู้ใจกับซาดิโอมาเน่แต่ปัจจุบันคนอื่นที่อยู่ข้างหน้าก็ต้องมาเริ่มใหม่งานนี้จึงยากสำหรับโรเบอร์สันจะนับทุกรายการของโรเบอร์สันทำไปแล้ว2แอสซิสต์แต่ได้อยู่ครบ90 นาทีเพียง2 ครั้งเท่านั้นครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 7 กันยายนนะครับวันนี้แฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราจะบุกไปเยือนนาโปลีนะครับที่เมืองเนเปิลซึ่งเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแข่งกันตี 2นะครับส่วนแอดมินนะครับมีประเด็นหลังเกมให้ได้พูดคุยกันนะครับลิเวอร์พูลเราต้องสู้ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ